E E.
เสาอีมาลงเสามาลงเสามาโฮก่อนโฮก่อนโฮ
คุยเล่นดี
เฮ้ย
ก่อนลงเสามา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 
ต้นไม้หลุดหลุดเขาดัน
ๆระวังบอมนะ
โฮไว้โฮไว้เทิร์นน็อตมาเทิร์นน็อตมารออยู่รออยู่
ต้นไม้เข้าดันต้นไม้เข้าดันระวัง
เทิร์นน็อตมารอ
ต้นไม้หลุดหลุดเขาดันเมื่อกี้
รออยู่รออยู่รออยู่ โฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
มาแล้ว ระวังนะบอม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 บล็อกแจ็คแจ็คไปหาเข้าไปหามัน
โฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน
ตอนนี้ต้นไม้อยู่เบนะ
โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนรอรอรอ shallow east shallow east นะห้าสี่สามสอง shallow east มาหน้าชกหน้าชกกับเวทไปกับเวทไปกับเวทไปรอ defense รอ defense กับเวทมากับเวทมากับเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาสิบวิสิบวิ
หาบอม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 ไม่เจอหาบอมไม่เจอ
กับเวทมากับเวทมากับเวทมาเดินเวทมาเลยเดินเวทมาเลยเดินเวทมาเลยโฮไว้เอ้ยรอ defense ดิข้างหน้าไปรับ defense หน่อยข้างหน้าไปรับ defense หน่อยโฮโฮหน้าโชกไว้โฮหน้าโชกไว้โฮหน้าโชกไว้เดินเวทมาแล้วแล้ว
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
demon หน้าโชก demon หน้าโชกโฮโฮก่อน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 
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
north east มา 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 north east มา
มาเล่นเกตข้างล่างมาเล่นเกตทางเซ้าแล้ว
north east มา shallow south shallow south deep หน่อย shallow south deep deep หน่อยห้าสี่สามสอง deep หน่อย deep หน่อย south south drop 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 north west มาโอ้โห damage ถึงไอ้ดิ north west มา north west มา north west มาโคตรง่ายเลย damage เลยแหละ
เตรียมเตรียมรับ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 
north west มา north west มา north west มา
เฮ้ยนบนบวี
เดิน west มากับ west โฮโฮโฮ
เอเข้ามาแล้ว วี เอเข้ามาแล้วเห็นปะ
กับ west มาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางน็อตทางน็อต
ตอนนี้เราแตกกันอยู่นะ
โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนกับ west มากับ west มาโฮไว้ damage เร็วหน่อยดิ
รับหน้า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 
โฮก่อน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 
รับหน้ารับรับเพื่อนรับเพื่อน
โฮก่อนโฮก่อนซาเวสมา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 เดินน็อตมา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 อีกเจ็ดยี่หน้าชกนะฮะสี่สามสองอีหน้าชก
มันกำลังเข้ามันเข้ามันเข้า
เดินเวสมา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 โฮก่อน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 อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีโฮไว้โฮไว้โฮไว้
ไว้ ระวังระวังเต็ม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 
โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน
วี เอเข้ามาแล้ว
เดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีท
แทงแทงแทงดูน็อตหน่อย
เดินลงเท้ามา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 ก่อนลงเท้ามาก่อนลงเท้ามาลงเท้ามา
โลคัสพร้อมนะโลคัสพร้อม
ลงเท้ามาลงเท้ามาเอ้ย คิว ดับเบิลยู ไอ้เชี่ยนี่หน่อยมันหลุดอ่ะ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ให้ตาย คิว ดับเบิลยู ให้ตาย ลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามา ลงเท้ามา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  โฮก่อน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 กลับเว้นมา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 เดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตมา
เฮ้ยระวัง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 เข้าเข้า
โฮก่อนไอ้เหี้ยโชว์โคตรเหี้ยเลยโฮก่อนโฮก่อน
วี วี ยู เอ ดูดูหน่อยนะแทง
ขวานะขวานะ
รอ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 
มาแล้วนะ
โฮก่อนโฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้
ระวังมาชาโร่ระวังชาโร่คุณชิมมาชิประวัง
ชุดมะนาวพวกนี้
โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน
เขาซื้อที่ไหน
โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน รอรอรอ
อยู่อยู่อยู่เสาอยู่เสาตรงนะระวัง
โฮไว้ก่อนพี่โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้โฮไว้โฮไว้
อยู่อีนะ
โฮไว้ก่อนนะโฮไว้ก่อนนะ เดินเวฟมาเดินเวฟมาทางน็อตไปละอิมบ้า
เป็นบ้าแล้ว
เดินเวฟมาเดินเวฟโฮก่อนโฮก่อน วี ยู เอ ดิฟมาตรงไหนขึ้นมาไปดูให้คนนึงดิเดินอีมาเดินอีมา เดินอีมามาโดน วี ยู เอ ป่ะเดินอีมาเดินอีมา
เอ็นจียูเมาส์อัพ
เดินอีมาเซาอีมาเซาอีมาเซาอีมา เดินอีมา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 เรื่อยเดินอีมาเรื่อย
ระวังระวังบอมบล็อกระวังบอมบล็อกแทงแทงสเต็ปอัพสูงๆหน่อย
เซาอีปิงปิงข้างหน้าปิงข้างหน้าลงเสามาลงเสามา ลงเสามาลงเสามา
แทงแทงเล่นสูงหน่อยแทงแทงเล่นสูงหน่อย
ลงเสามาลงเสามาลงเสามา
โอ้
ได้ได้ได้วิ่งวิ่งมาเรื่อยวิ่งมาเรื่อยวิ่งมาเรื่อย
สี่จอนบสี่จอ
วิ่งมาเรื่อยวิ่งมาเรื่อยวิ่งมาเรื่อย เสาอีมาเสาอีมา
สี่จอสี่จอ
เสาอีมาเสาเดินอีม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 า
น่าจะถ่ายอยู่นะ
เสาอีมาเรื่อยเสาอีมาเรื่อย
ถ่ายอยู่
เรามารอดนะครับ
เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมา
ระวังบอมระวังบอมระวังบอม
รอวันภูกลับมาเออ
เจอหางแล้ว
เดินอีมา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 
ออวินวอล์ก
บอมมีวอลบอมมีวอลบอมมีวอลระวังนะ
เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมา
เดี๋ยว
รับรับรับบอมรับบอมรับบอมลงเสามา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 อีเกตเสาอีเกตเสาอีเกตเสาในห้าสี่สามสองอีเกตเสามาอีเกตเสามาอีเกตเสามาดอดดอดดอดเดินน็อตไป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 เดินน็อตมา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 กลับเวทมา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 เดินตามผมมาเดินตามผมมาเดินตามผมมาแล้วลงเสามาลงเสามาลงเสามา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสา เสาอีมาเสาอีมาเสาอีมา
ตี
เสาอี
เหมือน
สองมา
มาเสาอีมา
มียูเอลีฟเลยว่ะ
หัวไอ้นี่ไหน
โฮก่อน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 เดินอีมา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  shallow east shallow east shallow east ในห้าสี่สามสอง
ตายนะระวัง
shallow east มาหน้าโชว์หน้าโชว์ดาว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 ไอ้หมดไอ้หมดกลับเวทมาโห damage โคตรช้าเลย โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
ดาเมจตายเยอะนะเมื่อกี้ดาเมจตายเยอะ
โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนเดินอีมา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 เดินอีเดินอีมาเดินอีมา
ระวังบอมระวังบอมหาบอมดีๆดิ
เดินอีมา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  เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมา เดินอีมาเดินอีมาเร็วเร็วเดินขึ้นนอนมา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 เห็นผมปะเดินขึ้นนอนมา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 
มันกำลังจะเข้านะมันจะเข้า
เดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินอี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 มาโฮโฮก่อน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 เดินอีมาอีกเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาเอ้ยกลับเว้นมากลับเว้นมารอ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 กลับเว้นมากลับเว้นมากลับเว้นมากลับเว้น กลับเว้นมากลับเว้นมากลับเว้นมาโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนเดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อต
บอมอยู่เสาบอมอยู่เสาบอมอยู่เสาเสา
อยู่เสา
มาเดินน็อต
เสายาวยาว
แท็ก
เดินอีมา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 ลงเสามาลงเสามาลงเสามา
แท็กเลยแท็กเลยแท็กเลยคุณคุณแท็กมันแท็กมันเลย
บอมอยู่ปิงเนี่ย
ลงเสามาลงเสามา
บอมอยู่เวสเซาเวส
โอเคพี่ลงเสามาลงเสามาเสาเวทมาเสาเวทมา เสาเวทมาเสาเวทมา เสาเวทมาเดินอีกเดินอีกเสาเวทมาเสาเวทมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอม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 อยู่เวสเนี่ยบอมอยู่เวส
เสาเวทมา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 เอ็งเกเวทเอ็งเกเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทเวทชาลงมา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 โหไว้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 น็อตอีมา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 โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน โหไว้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 
รับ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 เดมอนเดมอน
โหไว้โหไว้โหไว้รอรับรอรับรอรับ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 
บอมสแต็กซาเวสนะ บอมสแต็กเวส
น็อตเดินน็อตมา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 เรากินยาเรากินยาเรากินยาอย่าถอยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะรอเรากินยาเรากินยาเรากินยาเซาเวทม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 ากด
บอมบอมแท็กเอาเวสบอมเอาเวส
บอมบอมอยู่ซาเวสที่รวบอะที่รวบอะที่รวบอยู่บอมหมดเลยบอมหมดเลย
ยาเลยได้ป่ะลงเสามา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  ลงเสามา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 เซาเวทมาเซาเวทมาเอ็งเกตเอ็งเกตเซาเวทในห้าสี่สามสองเซาเวทเซาเวทดอดดอดดอดดอไอ้หมดไอ้หมด
บอมบอมบอมเซาเวสเซาเวส
เออ
โหไว้โหไว้กับอีมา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 แล้วแล้วเดี๋ยวมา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 
มันจะเข้า
สวย
ล้ำหน่อยเดี๋ยวมาล้ำหน่อยเดี๋ยวมาล้ำหน่อยเดี๋ยวมาล้ำหน่อยโหไว้โหไว้เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาฮิวรับมาหน่อยโหไว้โหไว้ยันไว้ดิยันไว้อย่าถอยอย่าถอยมันจะตายแล้วเดินเว้นมาเดินเว้นมาอย่าอย่ากลับอย่ากลับเดินเว้นมาเดินเว้นมา
แทงแทงแทงสเต็ปอัพไปแทงสเต็ปอัพไปข้างหน้าแทงสเต็ปอัพไปข้างหน้า
เดินเว้นมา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 น็อตอีมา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 เดินน็อตมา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 ไอ้เกตน็อตน็อตอีน็อตอีนะชงในห้าสี่สามสองน็อตอีนะชงดอดดอดดอไอ้หมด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 เซาเว้นมาโหดทำไมไม่ถึงเลยเซาเว้นมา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 
ออกจะโชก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 
กลับเว้นมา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 กลับเว้น
ฮิวหน่อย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 
กลับเว้นมากลับเว้นมากลับเว้น
มันจะเข้า
เร็ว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 
มารับรับรับหน่อยรับหน้าหน่อยกลับเว้นมากลับเว้นกลับเว้น
มามามา
กลับเว้นมากลับเว้นมากลับเว้นมาลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาเว้นมาเสาเว้นมาเสาเว้นมาดูหนอนให้หน่อยดูหนอนให้หน่อยดูหนอนให้หน่อยกลับเดินเว้น
น้องน้องจะเข้าน้องจะเข้า
วนมาวน
มาเดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินนอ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 นมาอีเกตน็อตอีเกตน็อตดิบๆในห้าสี่สามสองน็อตน็อตดับดับดิบหน่อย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 
มา
เดินโอ้โห damage ไอ้เหี้ยเล่นกันดีๆดิ north west มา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 ให้ได้ north west มาให้ได้ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนถอยออกมา north west มา north west มา north west north west มาโฮก่อนโฮก่อนโฮไว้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 
รอแป๊บ
โฮไว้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 ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้โฮไว้โฮไว้
ที่สองมี demon ไหมฮะ
ยูเอมัน turn กลับ
โฮก่อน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 
โลคัสอีกสิบปีนะ
โฮไว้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  damage step up มาดิเฮีย damage ไปขี้เลยโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนรีเกียมา
ดาเมจรีเกียนะตอนนี้พี่
รีเกียมา เดินอีทมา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  north east มา north east มา north east มา north east
มัน slowly ได้นะพี่ว่า
north east มา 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 north east มา
ที่เป็นแบงค์ปั๊บ
north east มา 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 shallow north east ตัวเดียวในห้าสี่สามสองหนึ่ง shallow มา shallow มา shallow มา
นอตอินโฟน็อตน็อตเวส
ตายตาย
เซโรซีมาน
ลงเสามาเสาอีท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 มาเดียเลยเท่าไหร่หกก่อนหกก่อน north east มา north east
สิบหกสิบหก
north east มา north east มาดีมายังเดิน west มาเดิน west มา
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ลงเสามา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 ลงเสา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 แล้วเดิน west มาเดิน west มาเห็นใช่ป่ะทาง north
แจ้งมาด้วยแจ้งมา
โฮก่อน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 โฮไว้โฮไว้เดิน north มาเดิน north มา
มันอยู่บนโชว์
เดิน north มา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 อยู่บนท้องไหนอ่ะเดิน north มาเดิน north มาไม่เห็นเลย
โชคนอนโชคนอน
ถอยเรื่อยๆถอยนอนเรื่อยๆมันทิ้งโชกมันทิ้งโชก
เดิน north มาเดิน north
มา
เดิน north มาเดิน north จับให้หน่อยดิ north east จับให้หน่อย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 ไอ้เกต north east ในห้าสี่สาม north east drop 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 ไอ้ตายเอาตายตายข้ามดิข้ามดิข้ามมันข้ามมันข้ามมันให้ตายข้ามมันให้ตายข้ามมันข้ามมันให้ตายข้ามมันให้ตายเอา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 ให้ตายทางเสาอ่ะไล่เก็บงานหน่อย
วีเอ
โฮก่อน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 แล้วเซิร์ฟหลักมันไปไหนแล้ววะทำไมมันมันอยู่ไหนกันอ่ะ
เซาอีทเซาอีทเซาอีทออนปิงเป็นเซิร์ฟวีเอเซาอีทออนปิงเป็นวีเอ
เดิน west มาเดิน west มาเดิน west มาเดิน west
หน้าหน้ามองหน้ามองมันมันมันโทโช
เดิน west มาเดิน west อีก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 
มันถอยมันถอยมันถอยอีทมันถอยอีทถอยไปแล้วถอยไปแล้วทิ้งทิ้งโชกทิ้งโชก
ลงเสามาลงเสามาลีเกียมาหน่อยดิลีเกียมาหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
โฮก่อนเดิน west มาเดิน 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 west มา shallow west เนี่ยห้าสี่สามทอง shallow west มา shallow west มา shallow west มาเดิน north ไป north east มากลับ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 มา north east มา north east มาเดินขึ้น north มาเลยเดินขึ้น north มาเลย
แทงดูอีทหน่อยแทงดูอีทหน่อยอีทลุกอีทลุก
เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north เดินขึ้น north มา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 โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนโฮไว้โฮไว้
ไม่มี รถไม่ตอนนี้ไม่มีโลคันลุกนะโลคันลุกตาย
อ่าโฮโฮโฮก่อนโฮก่อน
ลุกนะลุกลุก วี ยู เอลุกอี
วี
โฮก่อนโฮก่อนเดิน north ไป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 โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
จากฮาวีจากฮาวี
รอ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 พี่โอนี่อยู่ไหนอะโฮก่อนพี่
อ่ะไม่เจอ
วี ยู เอ
รอรอรอโฮไว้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 ลงเสารอรอรอโฮไว้ลงเสามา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 ลงเสาเดินลงเสาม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 าลงลงเสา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 เดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาลงเสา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 เดินลงเสามาเดินลงเสามาให้ได้ก่อนเสามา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 เดินอีทมาเดินอีทมาโหเดินอีทมารับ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 อีกเสาอีกเสาอีกเสาเนี่ยห้าสี่สามสองเสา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 ไม่ได้ไม่ได้เดินน็อตเลยเดินน็อตเลยเดินน็อตเลยกลับน็อตมากลับน็อตมา กลับน็อตมา กลับน็อตมาแทงเราไอ้นี่ดิจับให้หน่อยดิ
ไม่ไม่
แทงเรามีไหมเนี่ยเดินน็อตอีมาน็อตอีมาน็อตอีมา
คน
น็อตอีมาน็อตอีมา
แทงแทงดูอีทหน่อยแทงดูอีทหน่อย
ถอยมา reset ก่อนมาถอยมา reset ก่อนดีกว่า
บนบนบนหัวหน่อยเนาะ
รอรอรอโหไว้โหไว้รับเสาหน่อยรับเสาหน่อยรับเสาหน่อยเดินน็อตมาเดินน็อตอีกเดินน็อตอีกโหก่อนโหก่อนโหก่อนรับเสาหน่อยรับเสาหน่อยรอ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 เดินน็อตมาเดินน็อตมาโหไว้โหไว้โหทางเสาไว้โหทางเสาไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหโหไว้ก่อน โหไว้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  รอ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 โหไว้โหไว้มันลุกมันลุกรอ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  shallow south shallow south ในห้าสี่สามสองหนึ่ง shallow south มา shallow south มา shallow south มา drop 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 เดินขึ้นน็อตไปเดินขึ้นน็อตไปเดินขึ้นน็อตไปเดินขึ้นน็อตมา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 รอรับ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 ข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อย โหก่อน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 
ระวังเวทระวังเวท
โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้ลงเสามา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 
โลคัส
โหก่อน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 
เกียร์ระวังเกงเกอร์
ลงเสามาลงเสามาเสาเว้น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 มา เสาเว้นมาตีเว้นหน่อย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  ตีเว้นหน่อยตีเว้นหน่อยเดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้นนอตเว้นมานอตเว้นมานอตเว้นมา ลงเสามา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 รอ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 เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตลงเสามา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 
ระวังนะแทงแทง
เสามาเรื่อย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  เสามาเรื่อยลงเสามาลงเสามาเดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้น โหไว้โหไว้โหไว้ลองบล็อกบอมโหก่อนโหก่อนเดินเว้นมาเดินเว้น เดินเว้นมาเดินเว้นมา
บอมมันเมาส์อัพอยู่นะอยู่เวทไกล
เดินเว้นเดินเว้นอีกมันอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
เออหา
เดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้น
เวทอยู่อยู่เวทอยู่เวท
เดินเว้นมาเดินเว้นมานอตเว้นมา
ๆบอมดิดเมาส์บอมดิดเมาส์
ตรงไหน
บอมตะแตกบอมตะแตกเวทบอมตะแตกเวท
ลงเสามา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 ก่อนลงเสามาก่อน รอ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 
จับได้หน่อย
โหก่อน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 
แพงนี่ฟาวเวอร์รีเกียร์ถึงร้อย
เกียร์มาหน่อยเกียร์มาหน่อย
ถึง ร้อยบัฟแล้ว ประมาณ
เกียร์มาหน่อยเกียร์มาหน่อยกลับอีทมากลับอีทมา หัวมันอยู่ตรงไหนแล้ววะไอ้เหี้ยสเกลมีอินโฟเหี้ยอะไรเนี่ย
หอยวิชานี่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 เพียวนี่อยู่นี่ เอ็น เจ ยู ออนปิงออนปิงออนปิง
โหก่อนโหก่อน
ลุกนะลุกลุกลุก
นอตเวทนอตเวท
รอรอ
เวทลุกเวทลุกเวทลุก
เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาเพื่อนเดินไปไหนไม่รู้น่ะเดินอีทมาเดินอีทมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเซาอีทเพื่อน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 ปูอีทยาว
มันตามหลังเรามาเรื่อยๆนะ
โอ้โหเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาอีกเดินอีทมาอีกเดินอีทมาอีกมามาตรงนี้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 เดินอีทมาเดินอีทมา โหไว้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 เอ็งเกเวสเอ็งเกเวสหน้าชงในห้าสี่สามเวสหน้าชงมารับด้วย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 เดินอีทมาเดินอีทมากลับมากลับมากลับอีทมากลับอีทมา
รับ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 
รับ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 กับอีทมากับอีทมาให้ได้กับอีทมาดิกับอีทมาดิกับอีทมาดิกับอีทมากับอีทมากับอีทมากับอีท